กราบสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ออกมาผ่อข้าวนะครับ ข้าวซากน้ำท่วม <laughs> ครับ โอ้ เปิ้นว่าซากน้ำท่วมแต๊กั๋นเนาะครับเนาะ คนเฒ่าเก่าเปิ้นว่าแต๊กะครับ เม็ดดำ เม็ดแดง เม็ด โอ้ สะปะครับ จะไหว้บ่ไหว้ก็ยังบ่ฮู้เลยนะครับ ออกเลยนะครับ ก่ำลังไหว้อยู่ก้าเนาะครับเนาะ เฮาบ่ฮู้อยู่ว่าใดนะครับเนาะ วันนี้ก็เข้าเดือนตุลา ก็จะเข้าป๋ายเดือนตุลาแล้วนะครับเนาะ ออกเลยๆ ครับ เหลืองเนี่ยครับ ข้าวดีเกลครับ มันน้ำมันท่วมนะครับ ตี้ผมนี่นะ น้ำมันท่วม ครับ ข้าวเจ้ากำลังออกครับ เจ้ากำลังออก นาข้างผมนี่เปิ้นใส่น่านเนาะครับเนาะ น่าน 59 เนาะ ข้าวปี๋ เฮ้ ปี๋หน้าผมจะเปลี่ยนใส่ตั๋วนี้ละ บ่ไหว ใส่ประเภทข้าวดอข้าวอย่างนี้นะครับ บ่ไหวเฮ้ย ผมจะเปลี่ยนมาใส่ข้าวประเภทนี้ละ มันเงื้อครับ มันออกบ่จับเนาะ เพราะน้ำมัน ถ้าน้ำมันบ่มีดีกะครับเนาะ มันโห ถ้าน้ำมันมีดีกะ อันนี้น้ำมันท่วมอะ ข้าวปี๋อะครับ ท่วมกู้ปี๋ มันจะท่วมนักท่วมน้อยอะนะครับ ปี๋ตี้ผมใส่สันป่าตองนั่นก็ยังดีตี้มันท่วมบ่นัก ท่วมเกิ่งเก๊า แต่ปี๋นี้อะครับ มันท่วมป่วยป๋ายใบนะ บางเก๊าตี้มันต่ำมันก็จ๋มน้ำนะครับเนาะ แต่ข้าวน่านนี่จ๋มน้ำเหมือนกั๋นครับ แต่เปิ้นเป๋นข้าวปี๋นะครับเนาะ โอ้ งวงยาวออกดี ออกเหมาะครับ ผมนึกว่าเปิ้นจะบ่ได้แล้วเนาะ โอ้ เหมาะอยู่เน่อ บ่ใจ้ว่าบ่งามครับ ข้าวเปิ้นนะ น่าน 59 นี่นะครับเนาะ เม็ดดำนี่นะ ครับ เหมาะอยู่ อันนี้มันเป๋นนาหว่านบ่ได้ครับ เนาะ อันนี้ก็น้ำท่วมเกือบมิดเหมือนกั๋นครับ แต่มันเป๋นข้าวปี๋เนาะ มันก็ยังออกงามอยู่ครับ มันบ่เหมือนข้าวธรรมดาครับ มันเป๋นข้าวปี๋ มันเหมือนข้าวดอนะครับเนาะ ข้าวดอนี่ผมฟังครับ พอเต๊อะครับ เม็ดดำ เม็ดแดง เม็ดด่างครับ มันบ่จับอะครับ มันออกอะ ข้าวเป๋นข้าวอายุสั้นเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จะแก้ไขอย่างใดมันนะครับ มันจะออกงวงก็พวมพามน้ำท่วมอ่ะ ครับ ปี๋นี้น้ำซ้ำมาลาเหียอ่ะ แล้วมันนักเหียอ่ะ ครับ ถ้ามันเป๋นข้าวปี๋มันก็ยังยืดอายุไปได้อยู่นะครับเนาะ ครับ ปี๋หน้าจะเซาะ หรือว่าจะเซาะข้าวปี๋ยี่ห้อ พันธุ์อื่นมาปลูก แต่เป๋นข้าวปี๋เนาะ ข้าวปี๋ต่ำ เฮาก็อย่าปลูกเจ๊ากั๋นเนาะครับเนาะ ละมันเจ๊าหน่อย ครับ แต่หน้านี้หันละ หันหน้าละ น่าน 59 แล้วครับ เฮาสังเกตหันน่าน 59 ละ ว่า นึ่ง อดน้ำ ครับเนาะ อดน้ำอยู่ ออกงาม ออกดี ออกเหมาะครับ นี่เฮาต้อง หน้านี้ต้องพิจารณาเป๋นอันดับนึ่ง อันดับสอง เฮาก็ต้องเซาะพันธุ์ข้าวใหม่มา บอกว่าขอเป๋นข้าวนึ่งนะครับ เพราะบ้านผมเนี่ยข้าวเจ้ามันยาก มันตี้ขายยาก มันเป๋นโรงข้าวนึ่งนะครับเนาะ เป๋นโรง เป๋นเปิ้นฮ้อง เป๋นถิ่นตี้ปลูกข้าวเหนียวนะครับเนาะ ข้าวเหนียว โฮงสีบ่ฮับ อันเนี้ย หลายๆ งวงบ่ มันบ่ไหว้นะครับเนาะ เม็ดดำเม็ดแดงมีนี่หมด ครับ ตี้เฮามาปลูกข้าวอายุสั้นนี่นะ ปลูกเป๋นข้าวดอนี่นะ ปลูกได้ถึงนาปี๋นาดอนะครับ มันบ่ท่า แต่ถ้าใส่นาดอจะเด็ดอยู่นะครับ มันมีฝนคีเนาะ พอข้าวออกจากดอก็ฝนตกอะ เนี่ย น้ำท่วมเนี่ย ข้าวก่ำลังก๋มก่ำลังมาจะออกแล ออกแล น้ำท่วมเนี่ยครับเนาะ เอาความต้องเนี่ย มันได้อยู่ มันแต่แบบมันก็เสียหาย 60% นะ มันถึงเสียหายละ เพราะน้ำมันท่วมเกือบมิดเนาะของผมอะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยออกมาดูสำรวจทำกำว่ามันเป๋นใดเบอ มาผ่อมันบ่ประทับใจ๋เนาะครับเนาะ เฮาไหว้มาผ่อข้างกั๋นนี่ เปิ้นมาปลูก เปิ้นใส่ข้าวปี๋เนาะ น่าน 59 นะครับเนาะ งวงใหญ่ อันนี้เหมาะครับ เนี่ย งวดหน้า นาปี๋งวดหน้าผมจะพิจารณาละ ครับเนาะ ครับ วันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ผมก็ขอบคุณครับ ที่รับชมและกดติดตามกำลังใจเนาะ ผมได้ออกมาถ่ายเมินครับ ขาดช่วงก๋านผ่อข้าวผ่อน้ำเมินนะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณครับ